คุณผู้ชมคะตอนนี้พาไปดูยาเสพติดชนิดใหม่ ถ้าพูดถึงคอลลาเจนเนี่ยสาวๆอย่างเรารู้กันดีเลยว่าโอ้โหเราต้องกินนะเพื่อทำให้ร่างกายของเราผิวพรรณดีขึ้นมีดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ถ้าใครบอกว่ากินคอลลาเจนอ่ะคุณผู้ชมถามดีๆนะว่าคอลลาเจนอะไรเพราะว่ามันมียาเสพติดตัวใหม่ข้ามสายพันธุ์มันไปผสมกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เอาชื่อของดีๆอย่างคอลลาเจนเนี่ยมาเรียกยาเสพติดเราไปฟังตำรวจอธิบายถึงตัวยาใหม่ตัวนี้กันค่ะ
ตอนนี้กำลังระบาด
เขาเรียกอะไรนะ
คอลลาเจนฮะกำลังระบาดใช่
เขาเรียกคอลลาเจน ระบาดนับอันนี้ถือว่าเป็นยาเสพติดประเภท
เขาเรียก เป็นยาเสพติดครับตอนนี้มันมีส่วนผสมของยาเสพติดหลายชนิด เวลาเราแจ้งข้อหาเนี่ยซึ่งมันเป็นไอ้นี่ใหม่ส่วนมากเนี่ยนำเข้ามาจาก แถวพม่าเลยแต่ตอนนี้วัยรุ่นเนี่ยเก่งมากค่อนข้างที่จะแบบนำมาผลิตเองเพราะว่ามันสามารถทำได้มันมีตัวยาหลายตัวมาก
ขายกันแพงไหมพี่
ตกอยู่ที่ซองละประมาณ 1,500 บาทถึง 2,000 ใช่ใช่เกือบ
2,000 เกือบ 2,000 เลยอันนี้คือกำลังระบาดเลยตัวใหม่เลยนิยม
2,000 บาท กำลังระบาดใช่ใช่ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อธิบายของที่อยู่ในซองนี้นะคะซึ่งคำว่า Supreme ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะก็เป็นโลโก้เป็นฉลากไปเอามาใช้เฉยๆเนี่ยค่ะแต่ดันมาเรียกว่าคอลลาเจนนี่สิคะ
อืม
มันเกิดจากการผสมผสานกันของอะไรบ้างเอาเมทแอมเฟตามีนค่ะมาผสมกับเคตามีนยาบ้ายาเคบวกกันแล้วค่ะแล้วก็มีต้นทางการผสมเนี่ยนะคะมาจากประเทศเพื่อนบ้านวิธีทานคุณผู้ชมต้องเอาไปชงน้ำร้อนด้วยนะหรือเอาไปผสมกับเครื่องดื่มหวานๆหน่อยเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยฤทธิ์ก็คือจะทำให้เคลิบเคลิ้มนะคะลอยๆนะคะเขาว่าแบบนี้ไม่ใช่ถูกด้วยนะซองเล็กๆแบบเนี้ยซองละ 1,500 นะคุณผู้ชมเขาบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นไทยเลยนะคะการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ปปส.ค่ะเขาร่วมกับตำรวจภูธรสมุทรปราการนำกำลังเจ้าหน้าที่กอรมนฝ่ายปกครองคือไปกัน300กว่านาย
อืม
ไปปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายนะคะเขาเรียกว่าปฏิบัติการ Task Force ทำลายเครือข่ายยาเสพติดในสมุทรปราการโดยผลการปฏิบัติการก็ไล่เรียงตั้งแต่1ตุลาคมปีที่แล้วถึง31มีนาคมปีนี้ก็คือตรวจกันแล้วทั้งหมดเนี่ย21ครั้งนะคะไปทั้งหมด701จุดด้วยกันจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับยาเสพติด 1,106 รายได้ยาทั้งยาบ้ายาไอซ์ยาเคเฮโรอีนค่ะแล้วก็มีการยึดทรัพย์สินนะคะเป็นรถยนต์10คันมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะคุณผู้ชม27คันแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกด้วย3คันไปยึดอาวุธปืนได้78กระบอกทรัพย์สินรวมๆของแก๊งยาเสพติดขบวนการยาเสพติดทั้งหลายในสมุทรปราการที่จับได้รอบนี้ประมาณ20กว่าล้านบาทนะคะ
อือหือ
แล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้85คนขยายผลค่ะไปยังเครือข่ายที่เชื่อมโยงที่ชุมชนร้อยห้องเจ้าหน้าที่ก็ไปจับนายสุรพงษ์อายุ47ปีเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินได้อีกคนคนนี้เป็นเจ้าของบัญชีนะคะที่คบค้ากับเครือข่ายยาเสพติดมีเงินหมุนเวียน10ล้านบาทในเวลา 1ปีคุณผู้ชมแล้วสุรพงษ์คนนี้เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาก่อนด้วยนะคะคือเคยติดยาตอนนี้ขายยานะคะ
อือหือ ค่ะ อืม